เสนปัจจุบันนักเตียนว่าเอ็มตังเทตีเป็นอุปลังเวทุตกิจปูให้ปรากฏตัวใดก็ได้ปูให้ลูกให้หลานได้เห็นปูสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับเนาะเริ่มเห็นแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเลขสาม เก้าสองสามหรือว่าสามสองเก้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มือนี้เนาะครับเนาะ ผมกะได้เดินทางครับมาที่ วัดป่าครับ เป็นวัดป่า และก็มีพระพุทธรูปเรียงรายเนาะครับเนาะซึ่ง ชาวบ้านครับ เพิ่นกะได้ โทรมาบอกผมนะครับเนาะว่าสถานที่แห่งนี้ เพิ่นกะให้โชค แม่นครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ ที่ผมมาตรงนี้นะครับเนาะ ก็ได้ยินจากปากชาวบ้านนะครับ ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภบ่สิเป็นสามตัวหรือสองตัว อ่า ผมได้ยินข่าวกับบึงมาทันทีครับเพื่อที่จะนำแนวทาง เอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาหอดนะครับเนาะก็สิได้พา ท่านผู้ชมนะครับเดินทางเข้าไปขอด้วยกันครับอ่ะตามมาครับ ป่าป่าป่าอีหลีครับท่านผู้ชมครับ
ตามต่อตามต่อ
อู้ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ สาธุสาธุก่อนผมจะเดินทางเข้าไปนะครับผมก็ขอ บอกเจ้าป่าเจ้าทีเจ้าทางเจ้าเขาก่อนในผู้คา มาเพื่อที่จะ หาแนวทางขอโชคขอลาภนำไปฝากเอาไปตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชม ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จงเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภสาธุสาธุ ป่าจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับข้างในครับเป็นป่าทั้งนั้นครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้สงบร่มเย็นมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ ตรงนี้แหละครับที่ ชาวบ้านเพิ่นบอกนะครับเนาะ ว่า ให้แม่นมากทีเดียวครับ รู้สึกว่าจะมีปู่ปู่องค์ขาวนะครับเนาะปู่องค์ขาว อือหือนางเรียงรายเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ครับตัวนี้ก็เป็น พระพุทธ เทพนิมิตเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ พระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิต เออสงสัยจะเป็นองค์เดียวกันกับวัดป่าเทพนิมิต หรือยังไงครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง ข้างหลังนะครับเนาะปู่เทพนิมิตที่อยู่วัดป่าแห่งนี้ครับ ผมก็เคยมาขอครับ สงสัยสิเป็นปู่องค์ศิลามหาโชคนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เข้ามากราบนมัสการด้วยกันนะครับเนาะ สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณวัดป่าแห่งนี้ ผมมีผู้ขามาขอโชคขอลาภ จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ แต่ว่าที่ชาวบ้านไปขอจะอยู่ด้านหลังนะครับเนาะ เป็นปู่ องค์ศิลาครับ ซึ่ง ชาวบ้านก็ได้นำมาไว้อยู่ด้านหลังนะครับเนาะ ด้านหลังปู่เทพนิมิตวัดป่าแห่งนี้ ซึ่งแต่ก่อนครับ ปู่ศิลาองค์นี้แหละครับผมเคยพบที่วัดร้างกลางป่าครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีชาวบ้านนิมนต์ มาไว้อยู่หม่องวัดแห่งนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างผมกับบริมาโดนนะครับเนาะ ในสิพาท่านผู้ชมครับเข้าไปดู นำกันนะครับเนาะว่าปู่ องค์ศิลายังอยู่หรือไม่ครับ ปู่องค์ศิลาที่ว่าเฮาเคยมาพอ อยู่ในวัดหามองนี้ ตอนนี้ชาวบ้านเขาไปไว้ต้องพูด
เอาไปได้ไปพุ่นครับ
ง่ายไปพูดแล้ว
เอา
แต่ว่าหมองนี้ ก่อนสิไปขอก็ให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เฮาก่อน
แม่น
อ่ะมา
เขาเปิดทาง ขอทางเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ เงียบสงบจริงๆนะครับเนาะ เงียบสงบจริงๆพระพุทธเทพนิมิตจริงๆสัปเหร่อนะ
แม่น
แต่ว่า ใช่องค์เดียวกันกับวัดป่าเทพนิมิตหรือไม่ครับคงจะไม่ใช่นะครับเนาะที่ผมมาขอกับปู่เทพนิมิตจะมี ท้าวเวสสุวรรณครับแต่ตรงนี้ไม่มีท้าวเวสสุวรรณ หรือว่าชาวบ้านมาขอมงนี้อยู่มองไหนข้างหลังมั้งผมว่า ผมไม่ใช่ตรงนี้แหละเพราะว่านี่เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านก็ได้ละจาก กิเลสละทางโลกต่างๆคงจะไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ของพุทธเทพนิมิตบอก เทพนิมิตนิมิตคือว่ามันเทพผู้สร้าง
ปู่องค์ศิลาเนี่ย เห็นบอกเลยมาหาคนเดียว โอ้ยปู่องค์ศิลา
โอ้ย
นั่นแหละชาวบ้านทั้งหมดตรงนี้แล้ว ช่วงนั้นเขาเฮ็ดแผ่นให้เพิ่นเด้ เฮ็ดแผ่นให้เพิ่นแต่ว่าญาติโยมนิมนต์เพิ่นว่า อ้าว
ก็เป็นเลขขึ้นในหน้าผากเขา
เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แน่มึงครับ
เจอแล้วครับเห็นไหมครับ เป็นปู่องค์ศิลาจริงๆด้วยครับ ครับตามมาเนาะครับเนาะ ยุ่งหลายบ่ หลายอยู่เป็นจังได๋ยุ่งหลายสิพอจังได๋ โอ้ครับไม่ได้มา นานนะครับเนาะ สาธุสาธุปู่ ครับ ขออนุญาตครับเนาะขออนุญาต
หมดเลย
แสดงว่าชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อครับเป็นน้ำมาไว้อยู่วัดป่านะครับเนาะอัญเชิญปู อันนี้นะครับเนาะเขาเรียกว่าปู ศิลามหาโชคครับสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เจอแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นปู่องค์ศิลานะครับเนาะซึ่งผม อ่าเคยมาขอหลายเดือนแล้วครับเกือบปีเนาะ
หมดแล้ว
ตอนนั้นขอสิอยู่ใน วัดมันอยู่ในวัดป่าอยู่ในป่าอยู่ในไอ้วัดห่าง
แมน
แต่ว่าวันนี้ ญาติโยมชาวบ้านเพิ่นก็นำมาไว้อยู่วัดป่าแห่งนี้
ครับแมน
เชิญเพิ่นมาพี่
แมนเชิญ
อ่าในเมื่อเพิ่นเชิญมาแล้วครับผมก็ได้โอกาสนะครับบัดนี้ก็สิได้ขอโชคขอลาภ
อันเชิญเพิ่นมาอยู่
ว่าเพิ่นมาประทับอยู่หม้องนี้เป็นจังไดพอสิได้โชคได้ลาภบ่
นั่นล่ะยังว่า
สาธุสาธุเด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้
สับปะเลอ
อ
มีถูกมีเทียนบ่
มาดูดิ
ถูกมาบัด
ฮะ เจ้าดอกเก่าใช่ไหม
เอามาทูบมาเก้าดอก ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ถ้าหากว่าปู่ สิปรากฏเลขตัวใดก็ขอให้เห็น ในองค์ปู่ได้บ่เนาะปู่เนาะ อืมครับ มาปรับปู่แสดงปาฏิหาริย์แล้วมั้งเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะดูตัวเลขจากปู่นะครับเนาะผมสิจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวปู่ครับ และจะ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะให้มาประทับ อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ไปอยู่มันอยู่แล้ว
ยุงเยอะมากใช่ไหม
อยู่
อ้ายุงเป็นหลายสัตว์เลย
แล้วก็ดอก ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยุงอยู่บาดครับท่านผู้ชมครับ อากาศชุ่มชื้นยุงก็เยอะครับ ว้าวสาธุเด้อสาธุ ผู้ขาได้เข้ามาวัดป่ามื้อนี้ก็
อืม อู้ย เป็นรอดเลยอยู่
อือหือเจอยุงนี่ยักษ์ร้ายกว่าเสือจริงๆครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ
อืมอืม
โอ้ย เอาก็นำหาว่าสันมาอยู่ผีตัวนี่ปู่ สาธุสาธุ นำหาจนเมื่อยเนาะ บ่คิดว่าญาติโยมเสียมาไว้หมู่นี้ครับ ดีนะวันนี้ไม่ค่อยมีลมแต่ว่ายุงเยอะจริงๆยากันยุงกับบุเรมาเอาละครับท่านผู้ชมครับ ฮะมันเป็นยุงไล่ตัวใหญ่ๆละบาด นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ถึงยุงจะเยอะถึงจะลำบากยากเย็นแสนสาหัสขนาดไหนขนาดไหนนะครับเนาะ ก็ต้องมาแหละครับ เพื่อที่จะนำโชคนำลาภเอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ยุงลายตัวนี้ เป็นยุงลายนะครับเนาะ ทำพิธีไล่ยุงครับท่านผู้ชมครับทำพิธีไล่ยุงก่อน ว้า อ่ะโห นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มณีผู้ขา เป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกมาขอโชคขอลาภจากปู่ งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าปู่องค์ศิลามหาโชคได้รับหูรับทราบแล้ว ก็ขอให้ปู่ จง นิมิต เป็นตัวเลข ให้ผู้ขาเห็นชัดๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับยุงเยอะจริงๆนะครับเนาะอู้ ฮะ ยุงก็เยอะจริงๆ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ยุงกันคนยุงเนาะบ้าน ปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวยโทตเกจะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวยโทตเกจะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวยโทตเกจะสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอาล่ะปูบานนี่ มื่อนี้ผู้ขาดันด้นเขามาหาปู ปาดยุ่งกะหลายปูเอ้ย ให้กูเสือปู จังไดจังไดก็ขอความเมตตาจากปูเด้อปู ถ้าหากว่าปูสิให้โชคให้ลาภตัวใดก็ขอให้ปูจงแสดงปาฏิหาริย์ ให้ปรากฏ ตัวเลขให้เห็นชัดๆตรงไหนก็ได้ที่องค์ปู่ สาธุสาธุอ่ะยังไม่ขอจากบากนะครับเนาะ
ผมถูกบ่เนาะ
เข้าไปดูที่องค์ปู่ก่อนครับว่ามี อ่าตัวเลขไหม มีไหม ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังเวโทตกิจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังเวโทตกิจสาธุสาธุปูเอ้ยปูข้าหากว่าปูสิให้จะได้ปูก็จงปรากฏตัวเลขให้เห็นชัดๆปูเด้อให้ปรากฏตัวเลขอะไรปูให้ลูกให้หลานได้เห็นปูสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับเนาะเริ่มเห็นแล้วครับ มา ตัวนี้น่าจะเป็นเลขสาม เป็นไรซับเลยมาเบิ่งกันเด้อบาน
ใช่ป่ะ
ปูให้อะไรบาน
ใช่หรอวะ
ปูให้แล้ว แล้วว่ายุ่งเยอะจริง นี่ไหมเจ็ดบ่
เดี๋ยว
ที่ยังเจ็ดหาหรือแปดหา
เออ
เดี๋ยวเด้อ เอาละปูเอ้ยขอชัดๆหน่อยปูนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งาม
แล้วมันหาบ่วะ
แปดหา
ใช่ไหมเป็นหาว่ะ
เดี๋ยวเด้อ ต้องดูไกลๆครับท่านผู้ชมครับต้องดูไกลๆยุ่งกับหลายผู้ยุ่งภาพปรากฏเด้อปูเด้อยุ่งหลายแห่งปู อาจจะได้กับภาพปรากฏให้เห็นชัดๆเดี๋ยวผมไปเบิ่งหมอกใหม่ก่อนเนาะ ตรงหน้าผากปูเป็นไงเห็นไหม สับเปลือเห็นไหม เห็นบ่ เห็นไหม อ่ะใส่สีตากันยังเนี่ยไม่เห็นครับ ว่าจังไดเนาะปูเนาะปูหรือว่าปูไปกองสลากอยู่บ่ปูเอ้ย แม่ปู
ไม่ใช่นะปูเว้ย
หรือว่าปู่ไปกองสลากอยู่ นี่นะครับซึ่งก็เคยมี เอฟ ซี เพิ่นเห็น ปรากฏอยู่หมองปูเนี่ยนะครับเพิ่นถือ สามตัวนะครับเนาะ ถูกสามตัวไม่ว่าจะเป็นหกสี่หก หรือว่าเป็นห้าแปด เอ๊ะมันนี่ปูคือยังบ่ โชว์ปาฏิหาริย์เห็นเนาะบาดนี้ หนึ่ง หนึ่งสอง สองสามเจ็ดหรือสองสามห้า เห็นบ่สับเปลือ
อีกละ
ตรงนี้เห็นบ่ตรงไตตาตรงนี้ ใจเย็นๆนะครับเนาะท่านผู้ชมครับใจเย็นๆหรือว่าลงคาถาบ่แห้งบ่
เขาเห็น ว่างอีกแล้ว
หืม หรือว่าลง
อืม
เห็นบ่
เดี๋ยว เอา
ธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่
แต่ผมเห็นอยู่ทางพี่เลย
ปรากฏให้ชัดๆในเด้อปู่เด้อขันมันงวดที่เขา ลูกสินำหัวหมูไก่ต้มไก่หนึ่งมาถวายปู่ มาจากไหนเนาะปู่เนาะสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เล็กเล็กแหวมแหวมครับจะให้ก็ไม่ให้หรือยังไงปู่เอ้ย นิมิตออกมาปู่จงนิมิตออกมาเป็นเลข
โอ้ยยุ่งครับ
สองตัวสามตัวก็ได้ปู่ จงนิมิตออกมา เอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหม
ชัดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะครับเนาะ นำกล้องมาส่องนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว จะใช่หรือไม่ครับ นี่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตัวนั้นตัวหันตัวไหน
ปึ๊บ เป็นสองไหม อ่ะครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะมันสิต้องกันบ่เอา
เก้าหรือสองครับหรือว่าเป็นเก้าเจ็ดหรือเปล่า หรือว่าเป็นเก้าสอง ครับท่านผู้ชมครับ ใช่ไหม อ่า หรือว่าเป็นเจ็ดสองครับท่านผู้ชมครับ ตัวข้างหลังน่าจะเป็นเลขสอง ตัวนี้เป็นเลขอย่างน้อยนี่เนาะเป็นเก่าบ่มีหัวขอดขอด ไม่ชัดเจนครับ เก้าสองสามหรือว่าสามสองเก้า ไอ้ยะ อ่ะเดี๋ยวส่องดูไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับส่องดูไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ปู่เอ้ยปู่ ฝ่าวในปู่เอ้ยยุ่งหลายปู่ ให้ตัวใดไกลเห็นขากๆปู่เอ้ย ฮะโชว์ให้เห็นขากๆวงปู่ ยังไม่เจอครับท่านผู้ชมครับยังไม่เจอจริงๆ ป๊าดครับ ตัวนี้แมนบ่นี่ นี่ไหม เป็นเก่าบ่หน่อย หัวงองอนี่น่าจะเป็นเก้าหรือเปล่าครับ อันนี้น่าจะเป็นสองหรือเปล่า
อืม อืม
เก้า ผมว่าน่าจะเป็นเก้าสองครับเอาละครับปู่ให้แล้วครับ สอง เก้า สองนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ตัวหน้านี่เป็นสองครับ ตัวที่สองนี่เป็นเลขเก้า แล้วก็เป็นเลขสองอีก สอง เก้า สองครับท่านผู้ชมครับเอาละครับปู่ให้เห็นแล้วครับ สองเก้าสองครับเนาะสองเก้าสองสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าปู่ให้แน่นอนครับ เป็นเก้าจริงๆครับ อ่ะ มองไปมองมาเป็นเลขแปดเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาอย่างไงกันแน่ปู หรือปูเอาจากไหนกันแน่ปู เอาเป็นแปดละบาทนี้แปด ห้าบาทนี้เอาแปดห้าสองหรือว่าแปดเก้าสอง เอ ตัวแรกเป็นแปดครับ เป็นเก้าเป็นสอง อ่ะแปดเก้าสองครับเนาะแปดเก้าสอง อ่าชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนแล้ว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นตัวไหนนอกเหนือจากผมเห็นนะครับนอกจากให้คอมเมนต์มาครับ แต่ที่ผมเห็นเป็นแปดเก้าสองครับสาธุสาธุอ่ะ เรียบร้อยแล้วป่ะนี่ สาธุสาธุปู่
เป็นตัวไหน
เจ้าเห็นบ่
เห็น
ฮะ จะเห็นตัวใด
สองแปด
สองแปดไหนสองแปด
นี่ละ มันแต่ที่แรก
สองแปดหรือสองเก้า
ฮะ
หรือสองเก้า
ผมว่าสองแปด
นี่เด้สอง
เออสอง
นี่เด้หัวขีดลงมาเก่าบน
ผมว่าสองแปดแล้วนั่น
แม่นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกล้องส่องให้ชัดๆก่อน
ผมว่าสองแปด
ขอกล้องส่องให้ชัดๆก่อนเนาะ
เนาะเบิ้งเบิ้งสองเบิ้ง พอสองแปดมันเป็นสองอย่าง
เดี๋ยวเด้อ
อันละตอนนั้นละมันขึ้นตั้งแต่ย่างเขามาเลยล่ะ ผมจะบอกเห็นเลขแล้วเห็นเลขแล้ว พูด สิบกว่าเมตร
ใช่
มันขึ้นมาหันละ
มันนี่มันบอก
เออผมว่าสองแปด
แต่ว่าเอ้ยมันแปดแปดเก้าอีกว่าสังดอก
ฮะแต่เก่า
หกแปดบ่ได้หกแปดสามหรือหกแปดเก้า
นั่นละ
น่าจะเป็น หก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าสามแปดเก้า
ตัวนี้เป็นแปดนั่นวะ
แม่
ตัวนี้เป็นสามบ่แล้วอย่างแกว่านี่ ตัวนี้ยังก็ อันนี้ละ
เดี๋ยว
ตัวนี้สองตัวนี้ตัวที่สาม
ครับท่านผู้ชมครับใจเย็นๆนะครับเนาะ จะปรากฏอะไรหมองเลยเด้อปูเด้อ
ปรากฏมองเดียวๆนะปู่ให้มัน
มันจริงๆบโลดปู
ปังปังเลยนะ แต่ผมผมที่แรกผมนั่งผมว่าสองแปดแล้ว
น่าจะเป็นแปด นี่นี่นี่
แต่ผมว่าสองแปดแล้ว
เอาบัดนี้คือเป็นสามแปด
แต่ ฮะ
เห็นบ่สามแปดเห็นบ่
เอา
เห็นบ่หรือปูให้เลขสองตัว
เราใส่สองตัวได้นี่
หกสามแปด
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามตัวเอา
เอาคักก่อน
มือ
นี่นี่อยู่แถวนี้เมื่อกี้นี่
อืม นั่นแหละ
นี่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 
เอาเออ
เอาบัดนี้คือเป็นสามเจ็ดแล้วบัด
เอา
คือพลิกไปพลิกมาแล้วบัด สาม แปด
อย่างนี้นี่บ่
อันนี้ต้นหก หกสามแปดที่ชัดเจนนะอันนี้อันนี้ไม่ชัดเจน
เออ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นหกสามแปดนะครับเนาะฝั่งนี้หก
อืม
หกแปดสามตัวนี่ หก หกแปดสาม หกแปดสาม เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นตัวใดนอกเหนือจากผมเห็นก็ให้คอมเมนต์ครับเนาะ แต่ที่ผมเห็นก็คือหก แปดสาม อ่ะ แห่งเบิ่งแห่งหลายตัวครับท่านผู้ชมครับ หกแปดสามนะมองไกลๆยังเห็นเลยนี่นี่นี่ หกแปดสามบางทีก็เป็นหกแปดเจ็ด เอาไหมเอาไหมเอาไหมเพื่อความมั่นใจ
เอา
หก แปด สาม
จะสามบ่
อืม
ขนาดตัวขนาดนี้
หกแปดสาม หรือว่าแปดสามเจ็ดวะมันเรียงกันตรงนี้นี่ แต่ตรงนี้มันเรียงกันเลย
บ่
หกมันอยู่ไกล
เออเออ
นี่แปดสามเจ็ดบ่ แปดสามเจ็ดตัวนี้
แต่ว่าเรียงงามจะได้
แต่มันเรียงกันนี่หกแปดสามหรือว่า
แต่แต่ว่าตัวนี้เป็นแปดมันวะนี่นี่นี่เออกลางนี่เออนี่ทั้งมือละ
นี่เด้ตรงมือก่อน
แต่ตัวนี้เป็นสามหมดเลยนี่แหละ
แต่ว่าที่ผมเห็นตัวนี้ หกแปดสามเอ้า
หกแปดสามบ่
หกแปดสาม ปาด เพิ่นให้นะครับหกแปดสาม อยู่ฝั่งผมผมเห็นเป็น แปดเก้าสอง แปดเก้าสอง อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ปูก็ได้ปรากฏตัวเลขให้เห็นแล้วนะครับเนาะที่อ่าบริเวณ หน้าปูครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะขอเป็นเลขสองตัวจากบาทนะครับเนาะ จากบาท มาลุ้นกันครับว่าปูใส่ตัวใดครับผู้ขาก็ได้เห็นอ่าตัวเลขที่ ปรากฏบริเวณองค์ปู่ ครับท่านผู้ชมครับสามตัวนะครับเนาะสามตัวฝั่งอ่าขวามือครับฝั่งขวามือจะเป็นอ่าแปดเก้าสองครับแปดเก้าสองส่วนฝั่งนี้จะเป็นหกแปดสามครับ ถ้าท่านผู้ชมมักฟังใดก็นำไปพิจารณานะครับเนาะ นำไปพิจารณาเอาครับแต่ที่สำคัญครับผมจะขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเป็นสองตัวนะครับเนาะเอาเป็นสองตัว เม็ดเดียวไปเลยครับเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวจากบาทนะครับสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังชัยเตปิมังอุปลังทุกิตาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังชัยเตปิมังอุปลังทุกิตาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังชัยเตปิมังอุปลังทุกิตาสาธุสาธุเอาเด้อปูเด้อบาทนี่ งวดประจำวันที่หนึ่งปูเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปูลูกขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลแค่สองตัวปู ถ้าหากว่าปู่เสเหตุอะไรก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากปู่บอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นกระถอกกระเทยเป็นท่อมกระซางหัวสิหลอกหัวสิล้านหัวสิเถิกโตตำดำเจียกระซางขอให้ปู่จงดลบันดาลจิตโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้หญิงไอ้คนผมหยองหยองอะไรปู่หัวหยองหยองแหละให้ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้หมุนเลยจากกองสลากให้มันตกอยู่ในบาททั้งสองตัวแล้วปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะตัวแรก ต้องเฝ้าขอแล้วครับยุงเยอะจริงๆครับตัวแรกครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะตัวแรกครับเม็ดเดียวจริงครับเม็ดเดียวจริงๆอ่ะมาแล้วครับเม็ดเดียวจริงๆครับอ่ะชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขเจ็ดครับเป็นเลขเจ็ดอ่าชัดเจนครับ
อ่าเลขเจ็ด อ่าเจ็ด
แค่ตัวสุดท้ายนะปูเด้อขอให้ตรงๆปูขอให้ปังๆถ้าหากว่าเข้าตรงๆสองตัวกระสางสามตัวกระสางลูกสิน้ำหัวหมูหนึ่งมาถวายปู่พร้อมกับไก่หนึ่งนะปูเด้อสาธุสาธุเอาละครับตัวสุดท้ายครับว่าจะเป็นเจ็ดอะไรนะครับเนาะเจ็ดอะไรเจ็ดอะไรครับเจ็ดอะไรครับสาธุสาธุมาแล้วครับ เป็นเจ็ดอะไรครับ เป็นเลขสามเนาะ เป็นเจ็ดสามครับเจ็ดสาม
อ่า
อ่าเม็ดเดียวจริงๆครับ
เลขสามเจ็ดสาม
เม็ดเดียวจริงๆเจ็ดสาม อ่ะเม็ดเดียวครับจะเป็นเจ็ดแปดหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ว่าปู่ให้เม็ดเดียวนะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับสรุปเลยนะครับเนาะสรุปครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งครับ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ปู่องค์ศิลานะครับเนาะซึ่งชาวบ้านได้ อัญเชิญมาประทับอยู่ตรงที่วัดป่าแห่งนี้ครับเพื่อนให้นะครับ เอาเป็นเลขที่ปรากฏ ฝั่งนี้ก่อนนะครับเนาะที่เห็นก็คือแปดเก้าสองครับแปดเก้าสองอ่ะส่วนฝั่งนี้เป็น หก นะครับเนาะหก แปดสามครับหกแปดสามอ่ะเข้าใจนะครับเนาะ นี่คือเลขสามตัวครับ แปดเก้าสองฝั่งนี้หกแปดสามครับส่วนเลข สองตัวนะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวก็คือเจ็ดสามครับเจ็ดสามหากว่าท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะให้แคปหน้าจอไว้ส่วนเลขสามตัวอ่ะถ้าหากว่าท่านผู้ชมสินำไปตัดเลนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ
อืม ครับ
เอาละครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะปู่องค์ศิลาที่วัดป่านี้จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจงโชคดีและก็ให้สมหวังสมปรารถนาให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งครับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ